ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ได้พามาชม อ่า หลังจากฝนตกนะครับ หลังจากฝนตก นะครับ ผมก็เลยเอา หญ้าเพงโกลาอัดแห้งไว้นะครับ เอาไม้งัวกิน บางคนบางท่านก็ ถามเขามาหลายนะครับถามเขามาหลายว่า หญ้าเพงโกลาแห้งเป็นแบบไหนนี่ครับ อืมนี่แหละครับเพงโกลาแห้ง ครับ อันนี้เป็นว่าไอ้คุณสว่างนะครับเมียนกอ่อนนะครับผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับหลังจากฝนหยุดตกแล้วครับ ผมก็เลยเอาหญ้าเพงโกลามาให้เขากินนะครับนี่ครับ อืมนี่ครับกินดีปะครับ นี่คือหญ้าเพงโกลาแห้งนะครับ หอมนะครับ หอม อืมเขากินแบบ นี่ครับ ผมให้กินเปรียบเทียบกันแล้วนะครับระหว่าง หญ้าเพงโกลาแห้งกับฟางนะครับ ระหว่างหญ้าเพงโกลาแห้งกับฟาง ก็ปรากฏว่าเขา กินหญ้าเพงโกลาดีครับนี่ครับ นี่ครับชมเอาครับดีปะครับนี่ นี่ครับ ผมถึงมาเก็บเล็กเก็บน้อยฝากพี่น้องชาวงัวเฮานะครับ ตามภาษาของคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับ นี่ครับผมก็อัดใส่ถุงปุ๋ยไว้แบบนี้แหละครับ นี่ครับ อัดใส่ถุงปุ๋ยไว้ยัดไว้นะครับ ร้อยถุงปุ๋ยนะครับร้อยถุงปุ๋ยก็เหลืออยู่ บ่พอห้าสิบหรอกครับสามสิบสี่สิบปุ๋ยนะครับ ครับ อืม นี่ครับหญ้าเพิ่งก็ไล่แห้ง กินดีป่ะครับท่านผู้ชมครับเบิ้งนะครับชมเอานะครับ นี่ครับหญ้าเพิ่งก็ไล่แห้งนะครับอืม ยัดไว้เลยนะครับตัดตากแดดแล้วยัดไว้เลย สำบายนะครับ สำบาย อืม หน้าฝนนะครับรถอัดฟางไม่สามารถลงได้นะครับ ผมก็เลยเอา ถุงปุ๋ยมายัดเลยนะครับนี่ครับถุงปุ๋ยยัดไว้เลยนะครับ เป็นร้อยสองร้อยปุ๋ยครับก็บดเรื่อยๆนะครับผมให้กิน อันนี้ฝนก็ตกมาขึ้น แห้งนะครับ น้ำก็เต็มป้าหญ้าเป็นบางส่วนนะครับผมก็เลย เอาเพ่งโกลาให้เขากินได้ ไปก้อนนะครับนี่ครับ แม่สมหวัง ออกได้เดือนหนึงแล้วครับ ที่ผมได้ขุนเขาทำเขาไว้นะครับนี่ กินดีนะครับกินดี นี่ครับแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ ฟาร์มนะครับ อืม นี่ครับ หญ้าเพ่งโกลาแห้ง ปุ๋ยหนึ่งเนี่ยครับถุงปุ๋ยหนึ่งนะครับผมให้ กินสองโตนะครับให้กินสองโตนี่ครับถุงปุ๋ยนี่ครับ นี่ครับปุ๋ยนี่ครับผมให้กินสองโตนะครับนี่ กินสองโตต่อมือนะครับ ต่อมือนี่ครับ ต่อมือ นี่ครับ คุณประโยชน์ของหญ้าเพ่งโกลาแห้งนะครับท่านผู้ชมครับ กินดีแบบนี้แหละครับ นี่บ่ได้มีร่างนะครับให้กินแบบนี้เลยนะครับ ให้เขากินแบบนี้เลย เนี่ยเขามาเพราะว่าเป็นง้อเมลอ่อนนะครับผมก็สิบ่ได้เอาไว้น้ำกันนะครับ มันก็จะส้นกันตำกันนะครับก็แยกออกมา ไว้สะก้อนนะครับให้เขาได้แข็งแรงดี นะครับ มันก็ต้องแยกออกมาง้อเมลอ่อนนะครับ ปล่อยไปไว้น้ำกันเขาก็สิตำกันส้นกันนะครับ อืมอย่าลืมว่าบาดเจ็บไปนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับหญ้าเพ่งโกลาแห้งนะครับ อืม นะครับ ท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องวิสาหกิจนะครับผมก็ขอขอบพระคุณเด้อพี่น้องชาวว่าเฮานะครับ ถ้าผมพูดสิ่งใดบ่ดีบ่งามนะครับผมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้ำด้วยครับเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ